เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยมี skin ปืนเวกเตอร์ใหม่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ ปืนเวกเตอร์นะครับผมเป็นปืนที่ใช้กระสุนแดงหรือว่ากระสุน SMG นะครับปืนนี้เนี่ยจะใช้เป็นกระบอกเดี่ยวหรือว่าใช้เป็นกระบอกคู่ก็ได้นะครับผมแต่โดยปกติแล้วเนี่ยปืนประเภทนี้นะครับผมใช้เป็นกระบอกคู่นะครับโดยส่วนมากนะฮะอันนี้เนี่ยพี่ก็จัดสีทองมาก่อนเลยนะครับผมใช้ 3 พิมพ์เขียวแล้วก็ลูกแก้ว 7 ลูกนะครับ stack เนี่ย magazine เพิ่ม1นะครับเจาะเกราะเพิ่ม 2 ความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นะครับกระบอกสีทองนะครับใช้ 3 พิมพ์เขียวกับลูกแก้ว 7 ลูกนะครับส่วนพี่เนี่ยใช้บัตรฟรีไป 15 ใบนะครับออกค่อนข้างไวเลยนะไม่รู้ว่า GM เขาลืมใส่เกลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกระบอกสีม่วงกันก่อนเลยนะครับกระบอกสีม่วงเนี่ยเพิ่ม2 damage นะครับแล้วก็ความเร็ว reload เพิ่ม1นะครับแล้วก็มารบตรงแม่นยำนะครับแม่นยำลบไป1นะกระบอกสีม่วงเนี่ยใช้ 2 พิมพ์เขียวกับลูกแก้ว 6 ลูกนะครับแล้วก็มีกระบอกสีฟ้านะครับผมสีฟ้าเนี่ยอัตราการยิงเพิ่ม1นะครับความเร็ว reload ลบ1แม่นยำเพิ่ม2สีฟ้าเนี่ยจะเน้นไปทางแม่นยำนะครับผมกระบอกสีฟ้านะครับผมใช้ 2 พิมพ์เขียวลูกแก้ว 5 ลูก และกระบอกสุดท้ายผมเป็นกระบอกสีเงินนะฮะเพิ่มระยะการยิงขึ้นมา2นะครับ magazine ลบ1เจาะเกราะเพิ่ม1นะครับใช้ 2 พิมพ์เขียวลูกแก้ว4ลูกนี่ครับผมทั้งหมดเนี่ยก็มีสีสีนะครับแต่ถ้าถามพี่เนี่ยว่ากระบอกไหนดีสุด skin ไหนดีพี่ผมยกให้เป็นสีฟ้าละกันนะครับผมเพราะสีฟ้าเนี่ยเพิ่มอัตราการยิงนะครับปกติแล้วเนี่ยปืนวิกเตอร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรัวอยู่แล้วนะแล้วยิ่งเพิ่มอัตราการยิงไปอีกเนี่ยผมว่ามันจะโคตรรัวโคตรโกงเลยทีเดียวนะครับผมอ้าวแล้วทำไมพี่ไม่เอาสีฟ้าล่ะพี่ไปแลกสีทองทำไมพี่อยากได้สีทองครับมันสวยดีไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> และสีทองมันเจาะเกราะ2ไงก็โอเคอยู่นะครับและตอนนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมรับหนวดทรงโจรเนี่ยผม299เพชรแค่เราเติมเท่านี้เองเนี่ยผมก็ได้รับหนวดฟรีๆเลยนะครับผมเอาเลยครับผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูกันเนี่ยผมไปรีวิว map ใหญ่กันเลยนะในหมวดจัดอันดับนะผมไปลุย เอาละครับก่อนจะไปรับชมเกมนี้ผมขออนุญาตทำตามสัญญานะทุกคนฉลอง 1,000 sub โดยการแจกเพชร500 เพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่เนี่ยจะขึ้น LINE ID ไว้ให้นะครับผมให้น้องๆเนี่ย add ไลน์พี่มานะครับผมแล้วก็ส่งเป็น UID นี่ครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำการจับฉลากนะผมเป็นการสุ่มจริงๆนะครับไม่มีการล็อกนะใครที่ได้รางวัลเนี่ยผมมาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ด้วยนะส่วนใครที่ไม่ได้เนี่ยผมก็อย่าเสียใจนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาแจกเรื่อยๆนะผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นการขอบคุณทุกคนเนี่ยผมที่เข้ามาติดตามนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยเนี่ยไปครับเดี๋ยวเรามาดูเกมกันต่อเลยนะครับอันนี้เรามาลงเมืองนี้ตลอดเลยเนี่ยหลังๆมานี่ลงบ่อยมากนะครับ <laughs> ของมันเยอะนะทุกคนก็เลยอยากมาลงนะ เหมือนจะมีตี้หนึ่งซ้ายมือ ไหวหรือเปล่าเอาให้อยู่นะจ๊ะ อุ๊ย สีแดงๆของชอบ คลิปนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่อาจจะไม่ได้ตัดออกเยอะนะครับผมมันจะได้ดูเพลินๆกันไปเลยนะครับผมยาวๆไปนะ มาดิ
เบอร์หนึ่งไม่เห็นนะ ตายแล้วนัดเดียวอ่ะ
เห็นเพื่อนเห็นแต่ว่า แล้วใครจะรู้แล้วโอ้โหมันอยู่ใต้บ้านเราโอ้โห ใจเย็นหน่อยก็ไม่ได้นะเพื่อนนะ ใจร้อนซะด้วย อย่าด่าเราเลยเราเล่นไม่เก่งโหย <laughs> ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่นะ หายจ้อยหาไม่เจอแล้วขอโทษทีเพื่อนมันหายอ่ะ อุ้ย จะล้มจะล้ม จะล้มจะล้มจะล้มอุ้ยเกือบเราก็เกือบเหมือนกันซ้ำไปก่อน แตกแล้วแตกแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวที่นายยิงอ่ะ โอ้ยโอ้ย ไม่ได้เนี่ยจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ได้รีวิวคิดคู่เลยสีทองอร่ามงามแท้แป๊บนึงนะครับ มีไหม โอ้ยซองเวลหนึ่งซะด้วยอยากเล่นจังเลย <laughs> แต่ไม่ได้วันนี้เรามาหาคิดคู่เดี๋ยวแป๊บนึงหายากนะไอเกมที่เราไม่อยากจะเล่นเนี่ยมีให้เราแบบเกลื่อนเลยอ่ะแต่พอเราตั้งใจจะมาเล่นเนี่ยมันหายากยากนะครับ ในที่สุดขอบคุณครับพี่น้ำฟ้า thank you very good yeah โอเคโอเค thank you เจอแล้วครับทุกคนต้องใช้2คนหานะครับถึงจะเจอเนี่ย <laughs> ดูซะก่อนโคตรเท่แล้วเข้ากับชุดด้วยนะ สีเหลืองๆเนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะไม่เอาใช่ไหมสุดท้ายก็นะอดไม่ไหวนี่ครับผมมันเรียกร้องซะเหลือเกินนะ มันจะได้เข้ากับปืนที่เรามาด้วยนี่ครับผมไม่ใช่อะไรหรอกนี่ <laughs> หาเขาแค่ตัวไปเรื่อยแหละ ไป ลุย ในที่สุดก็ได้มา มันเข้ากันไหมล่ะได้อยู่แหละ ปลอบใจตัวเองทุกครั้งที่เสียตังค์ไปตลอดเลยเนี่ย เอาแล้วเบอร์4เราบอกแล้วเห็นไหมอย่าพูดเยอะเห็นไหม โอ้เป็นคนพูดเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ เล่นไม่ได้เรื่องเนี่ยไปหยอกเล่นนะเพื่อนหยอกหยอกหยอก ว่าเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะตายก่อนเพื่อนนะเดี๋ยวก่อน จะไปหาชุบก่อนนะครับ ข้างหน้านี่เหมือนจะมีคนนะเหมือนเห็นแวบๆเมื่อกี้ วิ่งอยู่ไกลๆนะน่าจะไส้แหละน่าจะไส้ยิงกันอยู่หรือเปล่าเนอคือตัวดาดฟ้าแล้วก็ตัวด้านล่างนะครับผม อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยจอไม่ทันพี่หรอกน้อง หุยน่าจะ2ตีนี่ครับผมใส่กันอยู่ เอาไงดีเรา ไม่น่ามาอยู่กลางวงเลยเราเลสโซนด้วยช่วงนี้ยิ่งบาบอยู่ด้วยเนี่ย มันมาแล้วมาแล้วโยนไปเลยโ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 ย คว้างงูไม่พ้นคอเกือบโดนตัวเองอีกแล้วโอ้ยโอ้ย จะเอาใช่ไหมได้เดี๋ยวแป๊บนึง พันลำก่อน มา พร้อมแล้วน้อง อุ้ย แต่ระยะไกลไม่ได้ เลสโซนก็มาอีก อ๋อแล้วเบอร์4เพิ่งเกิดมาก็ไปอีกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าพูดเยอะ <laughs> อดแซวไม่ได้เลย ลุยเลยได้ไหมฮะ เขาอยู่กี่ตัวไม่รู้นะครับ เดี๋ยวชาร์จเลยแล้วกันนะครับ ล้มหนึ่ง ล้ม ตีเขาน่าจะเหลือตัวหนึ่ง เจอแล้วครับ บ้านเหลืองบ้านเหลือง เบอร์2บ้านเหลือง โอ้เราไม่มีปืนไกลด้วยประเด็น เหรียญมีอยู่ 3,000 แต่ว่าชุบวงดีกว่านะครับ เร็วดีนะไม่ต้องวิ่งไป สวยครับ น่าจะหมดตี้แล้วนะตี้เมื่อกี้นี่ครับ ดีนะปืนแรงอยู่นี่ครับ <laughs> เจาะเกาะเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะครับ ปืนแต่ละกระบอกมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะผมใครที่ชอบแบบสายลั่นๆเนี่ยไปเอาสีฟ้าเลยนะครับชอบสายแบบรัวๆเนี่ยสีฟ้าแนะนำเลยนะ พี่ก็ไปดูมาหลายคนแล้วแหละนะครับผมเขาเอาสีฟ้าไปเล่นกันแบบ รัวอย่างโกงเลยนะแต่ละคนนี่รีบไปฟ้อง GM ให้ไวเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบยิงแรงๆนะครับผมไปเอาสีม่วงหรือไม่ก็เป็นสีทองแบบพี่ก็ได้นะครับผมก็แรงเหมือนกันนะแบบนี้เป็นจอเกาะนะครับไปฟาร์มของก่อนนะ ล้ม ล้มสอง สวย ตอนนี้เราได้มา6คิวนะครับผมเหลืออีก14คนนะ ตีเราก็4คนละเหลืออีกประมาณ10คนนะครับผม ไปเลยฮะลุยต่อ แต่ด้านหน้าอุ้ยสวยงาม ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวนะตรงตู้ม่วงนะครับผมเปิดโคโน่อยู่ตรงนั้นนะอุ้ย เพื่อนระวังขวามือเนี่ยโอ้ยแล้วเข้าวงยากด้วย ซ้ายก็มีขวาก็มี วิ่งตรงก็ไม่ได้นะผมเพราะว่ามันเป็นน้ำนะตายแน่ โอ้ยใจเย็น ใจเย็นก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อน โอ้ย ไม่ไหวนะ เอ้า น้ำฟ้าล้มแล้ว ได้อยู่ ทัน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  โอเค ฝั่งนู้นยิงมาใหญ่เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ยไม่ทัน เสร็จแล้วเข้าบ้านเลยนะ เข้าก่อนเข้าก่อน โอ้ยเดี๋ยวลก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  มันยิงไม่หยุดเลยอะ โอ้ยากแล้วทุกคน ผมว่าเล่นยากแล้วแบบเนี้ย แล้วจังหวะนี้วงมาแล้วครับ โอ้ย ไปก่อนเพื่อน ไม่ได้แล้ว โดนดัก ไปยังไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ทัน <laughs> โอ้โดนดักแบบนี้เล่นยากว่ะทุกคน โอ้ผมทำเต็มที่แล้วครับ <laughs> ดูดิว่าจะขึ้นเปล่า เอ้ยมีขึ้น เกือบไปขึ้น2ดาวแล้วนะครับผมเอาละครับผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่ คิดว่าจะไปซื้อวิกเตอร์นี่ผมไปซื้อปืนคู่เนี่ยสำหรับใครที่สนใจ skin นี้นี่ครับผมก็สามารถเติมแล้วก็ไปลองสุ่มดูได้นะมันออกง่ายอยู่นี่ครับผมก็ไม่ได้ออกยากนะเอาละครับผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ
Yes, I out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my Beamer, in my Beamer, yeah. If you want one, then you coming with a paper. I ain't texting shorty back, see you later. Yeah, you catch me on that gas, I'm a racer, I'm a racer.